อะไรนะมาขายน้ำเลมอน มะนาวด้วย เอาลูกค้าเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
สวัสดีครับ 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 ขอซื้อน้ำเลมอนหน่อยครับ
อ๋อ เรา มีแต่น้ำมะนาวนะครับไม่มีน้ำเลมอนนะครับ
เอาเหรอครับเหรอครับ
โอ้ผมขอไป
งั้นขอซื้อน้ำมะนาวอะครับ
นี่ก่อน ผมขอไปเก็บ นี่อันนี้ก่อนนะครับ เก็บให้หมดเลยนี่ แล้วก็ลูกศรของเราทำอะไรอ่ะ ผมขอทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่ ใส่น้ำมะนาวน้ำมะนาว
เร็วๆครับ
น้ำมะนาว มาครับมาครับมาครับ มาแล้วชิมครับ
ให้ผมชิมสิครับ
คุณนะต้องชิม รสชาติเป็นไงบ้างครับ เค็มไหมครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานรสชาติใช้ได้ขอซื้อกลับบ้านสอง
คุณอย่ามาแซงหน้าสิครับ มีลูกค้าท่านอื่นรออยู่นะครับ
โลงโจงนะครับ <laughs> โลงโจงนะครับ
โอเคมาพวกเราจน
สร้าง
จรวดวู้
ตอนนี้ผมรีรหัสใหม่
เดี๋ยว
กลายเป็นร่างเบคอน กากา
นี่เราก็มากลับมาอยู่ใน Roblox อีกแล้ว นั่นแหละ
เออเออเออด้วยเออ
คุณนะครับนี่เอาไปเลยตอนนี้เราผ่าน้แล้วนะ
วู
ก็คือวิธีเล่นก็ตามที่ผมเล่นไปแหละ
วู้
ไม่มีอะไรมาก
ทำน้ำมะนาวไป ในชื่อแมพไม่เขียนเลมอนแต่ทำไมตรงนี้เป็นน้ำมะนาวล่ะ ชื่อแมพไม่เขียนเลมอน
ไปเถอะนะ ผมขอลดเสียงในเกมก่อนเสียงในเกมก็ไอ้นี่เหลือเกิน อ่ะโอเค
ทำไมแค่ถือแก้วอย่างนี้เหรอ หยิบเหยือกจากที่วางน้ำมะนาวแล้วเติมให้หมดคือยังไงอะ เติมยังไงอะ เนี่ยหรอ โอเค
เอาล่ะมาเราเก็บน้ำมะนาวแล้วเนี่ยพอเราต้องไปเก็บน้ำมะนาวก่อนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราซื้อนะแล้วก็มา แล้วก็
ลูกค้า
ใส่เราก็ต้องหยิบเหยื่อจากตรงนั้นก่อนนะแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนี่ ใส่ไปใส่ไป
รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าขอเติมของก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว อ๋อลืมไปครับเราต้องคั้นก่อนเราต้องคั้นก่อนเราต้องคั้นน้ำมะนาวก่อน น่าออกมาได้6%นะแล้วก็เอาหยิบเหยื่อมา พอเหยื่อมาใส่ปุ๊บแล้วก็ไปวาง
แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็เสริมนะครับแล้วเราก็จะได้ตังค์มา วิธีเล่นมันก็มีแค่นี้แหละ
ว่าแต่ทำนายเจ้าโจรเจ้าโจรเจ้าโจรทำไมตรงนี้มันเขียนว่าต้นเลมอนแต่ทำไมมันเป็นน้ำมะนาวล่ะ
อะไร เออสิ
มันเขียนไว้ว่าต้นเลมอนนะ
ทำไมมันเป็นน้ำมะนาวอะงง
หน้าปกก็เหมือนกันมันเขียนไว้ว่าทำน้ำมะนาวอ่ะ เอ้ยทำน้ำเลมอนอะมันเขียนไว้แต่ทำไมเรามาทำน้ำมะนาว
นั่นน่ะสิผมก็ไม่เข้าใจเอ้ยนี่อะไรบวกคนนี่คืออะไรอ๋อจ้างคนได้เหรอ อ๋อเราสามารถจ้างคนได้อ๋อโอเคโอเคได้อยู่80 บาทเพื่อซื้อต้นเพิ่มโอเคซื้อต้นเพิ่มก่อนแล้วกัน เก็บนะ
เย่มีลูกค้าแล้วงับ
อึ๊บ
นี่เจ้าโจรนายมีลูกค้าบ้างไหม
ไม่เลย <laughs> ไม่มีได้ไง
นายมีกี่คนแล้วล่ะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่ในกี่คนล่ะ
หนึ่งคนนะ
ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่แล้วนายมีกี่คน
ประมาณ4 คน 5 คนแล้ว
โมไหนหลักิ
เอาจร ง
มัน ของใช้ก็สี่คนห้าคนแต่ว่ามันมาทีละคนทีละคนนะ
เหมือนกันมาทีละคนทีละคน แต่นะว่าเป็นคน
มาทำตามปกตินะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละแต่ที่แน่ๆคือเราสามารถจ้างพนักงานได้
ทำไมนายไม่มีลูกค้าล่ะ นายไม่มีลูกค้า
นายเห็นหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแกเห็นลูกค้าไหมล่ะ
ไม่เห็นหรอก
นายมอง
ไม่เห็น
<laughs> ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ฉันไม่เห็นของนายนะไม่เห็นของฉัน
ทำไมอ่ะ 80 บาทสวนลังมะนาว200เออช่างเถอะ ของอ่ะ ไร้สาระ เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา มันคล้ายๆกับ แมพทำ
เวลาเราต้องหยิบเหยือกมาใส่ตรงนี้หรอ
ผลไม้เลยเนาะ
ใส่เหยือก
ใช่ สังคัญน้ำผลไม้ยัง คุณคั้นน้ำผลไม้หรือยัง
ฉันยังไงเยา
เอาเหยือกไปวางก่อนสิสถานเวลานะ คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ได้ละได้ละได้ละ
อันนี้หมดดิก็โอ้ย ซื้อลังใส่เพิ่มได้แล้วเยี่ยม perfect perfect จริง
ได้นิดเดียวเองคันแค่นิดแค่คันแค่16ได้นิดเดียวเอง นึกว่าจะเยอะแล้วเนี่ย
ไม่อย่างเงี้ยคุณไม่เข้าถึงจิตวิญญาณ
ตอนนี้ผมรวยครับ
โอ้ รวยเหรอ
รวยครับไม่ได้โม้
เออมา
เพราะว่าผมรวย
มันงอกเร็วจังเลยเนี่ยไอ้พวกผลเลมอนแล้วมันรอเป็นเดือนใช่ไหม
ผลเลมอนขั้นอัลติเมท
อะไรเนี่ยเอ้ยงง ก็มีประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเล่นในคอมมันก็จะไม่มีปุ่มเกะกะกะพวกนี้
ใช่ งอกเร็วจังอะ
อะไรเนี่ย150นักเลือกเหรอนักเลือกคืออะไร
นักเลือกคืออะไรวะ
น่าจะเป็นคนเก็บให้เราหรือเปล่า ไม่รู้ ลองไหมลองไหม
ไม่เสี่ยง
เดี๋ยวไม่ต้องขอลองก่อนคืออะไร นักเลือกคนอ๋อ เขาจะมาเก็บให้เรา
เก็บลายออก
เก็บไอ้พวกเลมอนอะไรพวกนี้ให้เรา
เอาแล้วสบายดีนะแล้วมีคนคั้นน้ำให้ด้วยไหม
มีคนคั้นน้ำราคา
อ๋อสบาย
4,000 บาท
แล้วมีคนแบบเทน้ำให้ไหมเทน้ำแบบขายตรงเนี้ย
ไม่ มีแคชเชียร์มีแคชเชียร์
อ๋อ
500 บาท
งั้นแบบคั้นน้ำเราทำเองบ้างไหมนี่เขาทำหมดเลยนะ
ไอ้นักเลือกเนี่ยสบายสุดเลย
<laughs> ไม่ต้องเดินมันเราเดินไปไม่ค่อยเราไม่ต้องเดินไปไกลเหรอ เดินไปแค่นิดเดียว
แต่นักเลือกช้ามากเลย
ลูกค้าอย่ามานะอ่ะนั่นไงว้าร์ปมาจากไหนลูกค้า
ไม่ทันใจ ไม่ทันใจผมเลย
พี่ซันเมื่อกี้ลูกค้ามันว้าร์ปมาจากพี่ซัน
นี่อะไรอ่ะ ถังก็ถังเนี่ย
พี่ซัน
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ลูกค้ามันว้าร์ปมาจากไหนไม่รู้
คุณจะเห็นลูกค้าว้าวได้ยังไงคุณสร้าง
ก็จริง
หมู
ก็จริงนะคุณโจรเห็นไหมล่ะ พอคุณขายลูกค้าคนนี้เสร็จเดี๋ยวคุณรอดูลูกค้าจะว้าร์ปมาจากไหน
แต่ผมไม่เห็นลูกค้าคุณนะ
คุณต้องรอดูลูกค้าตัวเองว่ามันจะวาร์ปจริงไหม
หมูไหนละหลักฐาน
คุณรอดู
อย่ามาเถียง
คุณนั่นแหละเถียง
คุณอย่ามาเถียงผมนะครับ
คุณรอดูขายลูกค้าคนนี้แล้วคุณรอดู เห็นไหม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันจะมีอะไรให้ทำนอกจากไอ้นี่ไหม
ไม่มีหรอก
สำรวจก่อน เออไม่มีอะไร อะไรอ่ะสถิติอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวโดนรถชนด้วย สถิติอะไรก็ไม่รู้ช่างเถอะ
วิ่งตามรถดิพี่ซัน
ซิ่งซิ่งซิ่ง
เข้าบ้านใช่ไหมแวะบ้านไหมแวะ
อันนี้อะไรอ่ะ ปลากัวเหรอเฮ้ยปลากัวด้วย ระ
ว้าว
ดับกลางระดับน่าจะระดับกลางโอเคลองเล่นก่อน
จะกดไปตรงไหนอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย รูปกระโดดอะไรเนี่ย รูปกระโดดง
มาแล้วพี่ซันู
หนึ่งอ้าว
ซันมาแล้ว
เราปลากัวได้กากมากเลย
เมื่อกี้ฉันเหยียบหัวพี่ซันอ่ะ
แกจะเหยียบหัวฉันเพื่ออะไรโยสร้าง
กลางอันนี้ระดับกลางมีระดับง่ายนะพี่ซันไม่ไประดับง่ายก่อนนะ
เดี๋ยวเล่นระดับกลางให้ได้ก่อน
โอเค
ว้าว
คุณจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ปากกัวเสร็จเราจะได้อะไรวะเนี่ย
น่าจะได้เงินไม่ก็ไอ้พวกคูณ2 อะไรพวกเนี้ย
คูณสอง ยังไงก็คูณสองแบบที่แล้วยังคูณสองเลยคันน้ำส้มน่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้เราเหยียบรั้วได้แล้วเนี่ยเนี่ย
อ้าวเหรอ
มันเกจะขึ้นไปบนรั้วได้อะ เออมันเกจะขึ้นไปบนรั้วแล้วอยู่ดีมันก็ร่วงอะ
ฉันขอไม่เสี่ยงดีกว่าว้าโดนเหรอวะเนี่ยโอ้โห เราน่าจะปากกลัวไปอีกนานเลย
เราเก่ง
มาขอข้ามก่อนละกันทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอาจผ่านปากัวได้มันโคตรยากเลย
เย่ทำไมแกไม่ไปเล่นแบบง่ายล่ะ
ไม่หรอก
ทำไมไม่ท้าทายเหรอ
เออ
เลยฉันกำลังแว้นกลับบ้าน หาบ้านไม่เจอ
ตอนนี้เราได้ ไอ้คนเก็บเนี่ยดีมากเลย
หลงทาง หลงทาง
เราสามารถซื้อคนเก็บเพิ่มได้ไหม
หลงทาง
เอาแย่ดิ อะไรอ่ะซื้อ
อุ้ย นี่
หน่อยแล้วกัน
คนเก็บกำลังปีนบันไดเลย
โอ้โห
คนเก็บพี่กำลังปีนบันไดเลยดูดิ มันปีนบันไดไม่ตรงต้นเลยอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยลูกค้าให้รอนานแล้วเนี่ย
มา เหลืออีกสี่เหรอ โอเคเกมนี้มันก็มีประมาณแค่นี้แหละ
โอ้ ยหมด เอาหมดเอาตังเอาเผลอไปกดซื้อเดินเหยียบอะไรไม่มั่วตังเหลือ39
มันก็มีแค่เนี้ย โอ้ย
จาก600
โอ้ย
มันถึงไม่เข้าใจจะไม่ได้เลย
เออเกมนี้มันมีแค่นี้เหรอ เป็นจริง โอเคเกมนี้มันอาจจะมีแค่นี้ฮะ โอ้ยเซ็งเลย เอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนที่เราเล่นจนพอใจ
จะมีพัสดุมาส่งด้วยเหรอ
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เขากำลังปากัวอย่างไรนี่เลย ผมตายไปหลายรอบแล้วผมรู้สึกว่าท้อมาก สู้เขาคุณสร้าง
ไม่อ่ะ
สู้เขา
เมื่อกี้คุณออกไปนอกรั้วทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ผมกำลังยืนเชียร์ไง ผมรู้สึกท้อแล้ว
ไม่คุณต้องห้ามท้อเลย คุณต้องมาเล่นกับผมด้วย
แล้ว RV อ่ะฉันนอนแล้ว
มั่วไม่เค
<laughs> โม
ย คุณหมู อ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรคือผมมองไม่ทันผมมัวแต่มองไอ้ตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรครับไม่มีครับ
ผมมัวแต่มองไอ้ตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรครับมันก็แค่แบบแบบอยู่ดีก็วาร์ป
แล้วผมไปคณะต่อดูเฮ้ยบุรุษใจเกเร
อยู่ดีก็วูบ ไปดิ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 
<laughs> เดี๋ยวกระโดดเร็วๆ
เอาคุณก็มากระโดดเร็วๆดิ
<laughs> มาละ บุยบุย
เร็ววิ่งเร็วๆ
บุย
ดูปากกัวก่อน
โอ้ยผมโดนลูกศรสารทิศสารทาง
สาราทิศสารทางคืออะไร สาราทิศไม่ใช่สาราทิศ
แล้วผมจะเรียกยังไงนี่มันมีทั้ง บนซ้ายขวาล่างมันโอ้โหโดนดันมัน
ศาลา
คุณจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
โพส
ทุกสารทิศเหรอ
เออ
ทุกสารทิศสารทาง
ศาลาไม่ใช่ศาลา
เฮ้ยเดี๋ยวคนคันน้ำผมไม่นี่มากเลย เอาล่ะแบบนี้ก็เป็นแบบที่ให้คะแนนเท่าไหร่
อืม เกลียดปลากัว
แค่นี้
โอ้ย
แค่นี้นะ เฮ้ยคุณให้5จริงอะ
ไม่ทำอะไรเลย ปลากัวอย่างเดียวไม่ผ่าน ผ่านแค่แบบง่าย
เอาล่ะนะครับสำหรับแบบนี้ผมว่าสนุก
ไปเล่นแบบง่ายดีกว่า
อยู่แบบนี้
ผมไปเล่นแบบง่ายอย่างดีกว่าเยอะเลย กูจะตก
อุ้ยหลอด ให้ลองไปโหลดมาเล่นไปขันเรียกว่าอะไรวะไปเล่นดู ลองไปเล่นดู
เนี่ยเรามาเล่นแบบง่าย เรามาเล่นดูแบบง่าย ง่ายกว่านั้นเยอะเลย บอกเลยกระโดดนิดเดียวก็ถึงแล้ว เนี่ยถึงแล้ว
ไม่ถึงกระโดดทีเดียววะ
นิดเดียว
อ๋อนิดเดียวนิดเดียว
แบบกระโดดไม่กี่ทีก็ถึงแล้ว
โอ
มาจะมาเล่นแบบยากกัน
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นยากเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดาวเสาไฟมันผ่านมาได้แล้วโอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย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  ตอนนี้เนี่ยก็ คลิปของเราก็จบไปเพียงแค่นี้แหละแบบนี้ผมให้6
โอ้ย โอ้ตาย
เต็ม 10แล้วกัน
หนึ่ง
1ที่ปลากลัวมันยากไปหน่อยนะ2
ผมให้หนึ่ง
นั่นก็คือเวลาที่เราจะไปคันน้ำอะไรพวกเนี้ยมันแบบ
ผมให้ศูนย์
มันต้องเสียเวลาแล้วถ้าเราจ้างคนมาคือคนเราเก็บได้นิดนิดเดียวในช่วงเวลาช่วงระยะเวลาไงมันแบบต้องเดินเดินไปเก็บไง
ผมให้ศูนย์ครับ เอ้า
มันยังไม่ได้ถามกูเลยแล้วเราก็ต้องเดินไปคันน้ำแล้ว
แคชเชียร์จ้างแคชเชียร์
ของอะไรมันก็แพงอยู่นะ
อืม
ต้นไม้มีต้นไม้ซื้ออะไรพวกเนี้ย
เกลียดแมพนี้
ต้นไม้
ผมให้0คะแนนครับ
เฮ้ยใจเย็น
อย่างที่หนึ่งปลากลัวยากเกินไปอย่างที่สองขี้เกียจเดิน
ไม่เล่นกันเลย แล้วก็มีถังน้ำแข็งด้วยอะ
ไม่มีอ่ะ
นี่ไงถังน้ำแข็ง
ไม่ม
<laughs> ผมซื้อมาเนี่ย
ที่บ้านผมไม่มี
จน
โอ้เอาไปซื้อไอ้นี่มานี่ตั้ง800
จนครับ
ตนคือใคร
ผมบอกว่าจน
ผมเรียนตนครับ
จนน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับคุณลมหายใจเข้าลมหายใจออก
อุ้ยก้อนเล็กมาก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้เหี่ยว ดอกไม้เหี่ยว
คุณไม่คิดจะมาทำอะไรเหรอโอเคแบบนี้เราก็ให้ผ่านนะ
ไม่
อันนี้เราให้ผ่านอยู่แต่มันก็มีทำแม่งอยู่ตรงที่ของเต็ม
ผมให้ 1%ครับ
อย่ามาเส้นทางสันทาง
ผมให้ ผมให้1 เต็ม 1 เต็ม 10ครับ
โอเคคลิปนี้เราก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนละบุยบุย
ผมให้1 เต็มล้าน